คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวการเกิดขึ้นของจักรยานเมื่อร้อยกว่าปีก่อน เปลี่ยนโลกไปอย่างไร การประดิษฐ์จักรยานเมื่อปลายศตวรรษที่ สิบเก้า มีความหมายมากกว่าการเดินทางรูปแบบใหม่ แต่คือวิถีชีวิตใหม่ด้วย ถ้าประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอย มันก็ต้องพ้องจองกันแน่ ด้วยความต้องการจักรยานที่พุ่งสูงขึ้น และชาติต่างๆกำลังเตรียมใช้เงินหลายพันล้าน ในการออกแบบเมืองใหญ่ของตัวเองอีกครั้ง โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การใช้จักรยานและการเดิน นับเป็นโอกาสเหมาะในการรำลึกว่าการปรากฏโฉมของจักรยานในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างไร จักรยานเคยเป็นเทคโนโลยีที่สร้างความปั่นป่วนอย่างใหญ่หลวง เทียบง่ายๆก็คือพอฟัดพอเหวี่ยงกับโทรศัพท์มือถือยุคปัจจุบัน ในช่วง สองสาม ปีอันน่าตื่นเต้นของทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จักรยานเป็นของที่ต้องมีอย่างยิ่ง เพราะเป็นพาหนะขนส่งที่รวดเร็ว ซื้อไหวและเก๋ไก๋ ซึ่งใช้ปั่นพาเราไปทุกหนแห่งที่ อยากไปตอนไหนก็ได้และฟรีด้วย เราหัดขี่จักรยานกันได้เกือบทุกคน แล้วก็หัดกันเกือบทุกคน สุลต่านแห่งซันซิบาร์ปั่นจักรยานเป็นงานอดิเรก ซาร์ของรัสเซียก็เหมือนกัน เจ้าผู้ครองกรุงคาบูลยังซื้อจักรยานแจกสนมทั้งฮาเร็ม แต่ผู้ที่ใช้จักรยานกันจริงๆในวิถีชีวิตก็คือชนชั้นกลางและกรรมาชีพทั่วโลก เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มหาชนเคลื่อนที่ได้ ไปไหนมาไหนตามอำเภอใจได้เอง ไม่จำเป็นต้องมีม้าและรถม้าแพงๆอีกต่อไป มีการเรียกขานจักรยานว่าเป็นม้าชราของปวงชน ไม่เพียงแต่น้ำหนักเบา ซื้อหาได้และบำรุงรักษาง่าย แต่ยังเป็นของที่วิ่งเร็วที่สุดบนท้องถนนอีกด้วย สังคมเปลี่ยนโฉมหน้าไปแล้ว พวกผู้หญิงคึกคักกันเป็นพิเศษ โยนกระโปรงยุควิกตอเรียสุดเทอะทะทิ้งไป หันมาใส่กางเกงกับเสื้อผ้าที่เข้าท่าแล้วพากันลงถนน ฉันคิดว่าจักรยานช่วยปลดปล่อยผู้หญิงยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในโลก ซูซานบีแอนโทนี นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสตรีชาวอเมริกัน ให้สัมภาษณ์นิวยอร์กซันเดย์เวิลด์เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ฉันปลาบปลื้มใจทุกครั้งที่เห็นผู้หญิงขี่จักรยานผ่านไป เป็นภาพของความเป็นผู้หญิงที่ปราศจากข้อจำกัดและเป็นอิสระ พอถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด การขี่จักรยานก็กลายเป็นกิจกรรมยอดฮิตในสหรัฐอเมริกา ที่ New York Journal of Commerce อ้างว่ามันทำให้ภัตตาคารและโรงภาพยนตร์ขาดทุนปีละกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ การผลิตจักรยานกลายเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุด และใช้นวัตกรรมมากที่สุดอุตสาหกรรมหนึ่งในอเมริกา หนึ่งในสามของการยื่นขอจดสิทธิบัตรเกี่ยวข้องกับจักรยาน ซึ่งมีเข้ามาล้นหลามเสียจนสำนักงานสิทธิบัตรของสหรัฐต้องสร้างอาคารเสริมเพื่อรองรับปริมาณงานที่เพิ่มขึ้น บุคคลซึ่งเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่าเป็นผู้ประดิษฐ์จักรยานสมัยใหม่ คือชายชาวอังกฤษชื่อจอห์นเคมสตาลี ลุงของเขาชื่อเจมส์สตาลี เคยพัฒนาจักรยานเพนนี่ฟาทิงในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มาก่อน สตาลีผู้เป็นหลานคาดว่าถ้าหากจักรยานไม่น่ากลัวหรืออันตรายเกินจะขี่ ก็น่าจะมีอุปสงค์มากกว่านี้พอถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นักประดิษฐ์วัย สามสิบ ปีผู้นี้จึงเริ่มการทดลองจักรยานที่ขับเคลื่อนด้วยโซ่ และมีล้อสองล้อที่เล็กกว่าเดิมมากภายในโรงช่างของตัวเองที่เมืองโคเวนทรี หลังจากทดสอบจักรยานต้นแบบไปหลายคัน เขาก็ได้จักรยานนิรภัยโรเวอร์หนัก ยี่สิบ กิโลกรัม ที่มีหน้าตาเหมือนสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจักรยานในสมัยนี้ไม่มากก็น้อยตอนที่นำออกแสดงครั้งแรกในงาน Bicycle Show เมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก สิ่งประดิษฐ์ของสตาลีถือเป็นของแปลก แต่สองปีต่อมาเมื่อมันจับคู่กับยางอัดลมที่เพิ่งประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ซึ่งไม่เพียงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น แต่ยังทำให้จักรยานนิรภัยคันใหม่นี้แล่นเร็วขึ้นร้อยละ สามสิบ ด้วย ผลที่ได้จึงเป็นดังมนต์วิเศษ ผู้ผลิตจักรยานทั่วโลกต่างแย่งชิงกันนำเสนอจักรยานรุ่นใหม่ๆของตัวเองและบริษัทอีกหลายร้อยก็เกิดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการนี้ ในงาน Stanley Bicycle Show ที่กรุงลอนดอนเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ผู้ผลิตจักรยาน สองร้อย บริษัทแสดงผลงานกว่า สามพัน รุ่น ผู้ผลิตจักรยานรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งคือ Columbia Bicycle ซึ่งมีโรงงานอยู่ที่เมืองฮัตฟอร์ด รัฐคอนเนติคัต สามารถผลิตจักรยานทั้งคันได้ภายในหนึ่งนาที ด้วยสายพานการผลิตแบบอัตโนมัติซึ่งเป็นเทคโนโลยีบุกเบิกที่วันหนึ่งจะกลายเป็นเครื่องหมายแห่งมาตรฐานของอุตสาหกรรมรถยนต์ และในฐานะที่เป็นนายจ้างสุดล้ำในอุตสาหกรรมที่กำลังเฟื่องฟู โคลัมเบียยังจัดที่จอดจักรยาน ล็อกเกอร์ส่วนตัว อาหารราคาพนักงานที่โรงอาหารของบริษัท รวมทั้งห้องสมุดให้แก่พนักงานของตนด้วย อุปสงค์ของจักรยานที่พุ่งไม่หยุดยังให้กำเนิดอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องอื่นๆอีก เช่น ตลับลูกปืน ลวดซี่ล้อ เฟรมจักรยาน และการผลิตชุดเครื่องมือที่มีความแม่นยำ ซึ่งจะช่วยก่อร่างอุตสาหกรรมการผลิตต่อไปอีกนาน แม้กระทั่งหลังจากจักรยานกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนกของเล่น ศิลปินทั้งหลายได้รับการว่าจ้างให้ทำโปสเตอร์สวยๆ ให้กับตลาดที่เงินสะพัด ด้วยกระบวนการพิมพ์แบบลิโทกราฟี หรือภาพพิมพ์หินที่เพิ่งพัฒนาขึ้นใหม่ทำให้สิ่งพิมพ์มีสีสันสดใส กลยุทธ์ต่างๆทางการตลาดเช่นการจงใจทำให้ล้าสมัยและดันจักรยานรุ่นใหม่ๆออกมาทุกปี เริ่มเกิดขึ้นในธุรกิจค้าจักรยานในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ด้วยจักรยานคันเดียว อะไรๆดูก็เป็นไปได้ และคนธรรมดาสามัญจึงออกเดินทางสุดพิสดาร เช่นในฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นายร้อยหนุ่มจากกองทัพรัสเซียปั่นจักรยานจากเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปกรุงลอนดอนเป็นระยะทางวันละ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร เดือนกันยายนปี หนึ่งพันแแปดร้อยเก้าสิบสี่ แอนนี่ ลอนดอนเดอรี่ วัย ยี่สิบสี่ ปี ออกเดินทางจากชิคาโก พร้อมเสื้อผ้าสำรองกับปืนสั้นด้ามฝังมุก เพื่อจะกลายเป็นผู้หญิงคนแรกที่ปั่นจักรยานรอบโลก และไม่ถึงปีหลังจากนั้น เธอก็กลับถึงชิคาโก และรับรางวัลเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ในออสเตรเลีย บรรดาช่างตัดขนแกะพเนจร ขี่จักรยานหลายร้อยกิโลเมตรไปทั่วถิ่นทุรกันดารอันแห้งแล้ง เพื่อหางานทำ พวกเขาออกเดินทางไกล ราวกับเป็นการปั่นจักรยานในสวนสาธารณะ อีกซีกโลกหนึ่งในแถบตะวันตกของอเมริกา ช่วงฤดูร้อนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ของกองทัพสหรัฐ ซึ่งเป็นหน่วยทหารอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน ที่รู้จักกันในชื่อ Buffalo Soldiers เดินทางไกลเป็นระยะทาง สามพันหกสิบ กิโลเมตร ด้วยจุดประสงค์พิเศษจากฟอร์ตมิสซูลา รัฐมอนเทนา ไปยังเมืองเซนต์ลูอิส รัฐมิสซูรี เพื่อแสดงถึงคุณูปการของจักรยานที่มีต่อกองทัพเหล่า Buffalo Soldiers แต่งกายเต็มยศและแบกปืนคาบศิลาปั่นจักรยานไปตามเส้นทางขรุขระเฉอะโคลน เฉลี่ยวันละเกือบ แปดสิบ กิโลเมตร นับว่าเร็วเป็นสองเท่าของหน่วยทหารม้า และใช้งบประมาณน้อยกว่า หนึ่งในสาม การเกิดขึ้นของจักรยานส่งผลกระทบกับทุกมิติของชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะทางศิลปะ ดนตรี วรรณกรรม แฟชั่น หรือแม้แต่แหล่งพันธุกรรมร่วมหรือยีนพูลของมนุษย์ บันทึกของสำนักงานเขตท้องถิ่นในอังกฤษ แสดงถึงการแต่งงานระหว่างหมู่บ้านในช่วงกระแสนิยมจักรยานกำลังมาแรงในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่เพิ่งเป็นอิสระออกท่องชนบทตามอำเภอใจ รู้จักกันตามท้องถนนพบปะกันในหมู่บ้านห่างไกล นักเขียนคนหนึ่งแสดงความเห็นไว้อย่างฮึกเหิมในนิตยสารสังคมวิทยาฉบับหนึ่งของอเมริกาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ว่าผลกระทบของจักรยานในการพัฒนาเมืองใหญ่จะเทียบเท่ากับการปฏิวัติ ในบทความชื่อเศรษฐกิจและอิทธิพลทางสังคมของจักรยาน นักเขียนผู้นั้นทำนายว่าเมืองใหญ่ทั้งหลายจะสะอาดขึ้น เขียวขึ้น สงบขึ้นสำหรับชาวเมืองที่มีความสุขมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น และมองเห็นคนอื่นมากขึ้น เขาเขียนว่าเป็นเพราะจักรยานคนหนุ่มสาวได้เห็นโลกมากขึ้นและกว้างขึ้นเพราะการติดต่อ ไม่เช่นนั้นแล้ว พวกเขาคงแทบไม่ไปไหนไกลเกินกว่าระยะเดินจากบ้าน แต่ด้วยจักรยาน พวกเขาจะท่องไปในเมืองรอบๆอีกหลายแห่ง และค่อยๆคุ้นเคยกับทั้งเขตแคว้น และในช่วงวันหยุดก็จะสำรวจรัฐต่างๆได้บ่อยๆ ประสบการณ์เช่นนั้นสร้างความเจริญเติบโตด้านพลังงาน การพึ่งตนเอง และความเป็นอิสระให้กับนิสัยใจคอ อิทธิพลทางการเมืองของนักปั่นหลายล้านคน และอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุดอุตสาหกรรมหนึ่งของชาติ นำไปสู่การปรับปรุงด้านต่างๆ อย่างรวดเร็วของถนนทั้งในเมืองและชนบท เมื่อนักปั่นปูทางให้ยุคของรถยนต์ที่ตอนนั้นยังไม่มีใครนึกถึงอย่างแท้จริง ย่านบรุกลิน เปิดเส้นทางเฉพาะสำหรับจักรยานสายแรกของประเทศในปี หนึ่งพันแปด ปดร้อยเก้าสิบห้า และรองรับนักปั่นร่วม หนึ่งหมื่น คนในวันแรกที่เปิดใช้ สองปีต่อมานิวยอร์กซิตี้ออกกฎจราจรฉบับแรกของประเทศเพื่อรับมือกับพวกไฟแลบหรือนักปั่นตีนผี แต่ก็เป็นอย่างนั้นได้ไม่นาน ก่อนสิ้นทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นักประดิษฐ์ในธุรกิจจักรยานทั้งฝั่งยุโรปและอเมริกาก็พบว่าโซ่จักรยานและตลับลูกปืนสามารถรวมเข้ากับมอเตอร์เพื่อสร้างพาหนะที่เร็วกว่านี้ได้ แต่ไม่เงียบเท่าจักรยานหรือราคาถูกพอจะขับขี่ แต่มันขับสนุกและทำกำไรได้ ในเดตัน รัฐโอไฮโอ ช่างจักรยานสองคนพี่น้อง วินเบอร์กับออวินไรท์กำลังสำรวจแนวคิดเรื่องเครื่องจักรบินได้ที่หนักกว่าอากาศ โดยผูกปีกเข้ากับจักรยานเพื่อทดสอบความเป็นไปได้ทางอากาศพลศาสตร์ และหาทุนสำหรับการวิจัยของตนด้วยกำไรจากร้านจักรยาน กลับมาที่โคเวนทรี เมืองทางตอนเหนือของอังกฤษ เจมส์ เคมป์ สตาลี เจ้าของจักรยานนิรภัยโรเวอร์ที่เริ่มต้นสิ่งต่างๆเอาไว้ในทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เสียชีวิตอย่างกระทันหันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ด้วยวัย สี่สิบหก ปี ในตอนนั้นบริษัทของเขาก้าวจากจักรยานอันเรียบง่าย ไปสู่การผลิตจักรยานและรถยนต์ในที่สุด นี่ดูเหมือนเป็นเส้นทางสู่อนาคต ดังเช่นในอเมริกา อดีตช่างจักรยานชื่อเฮนรี่ฟอร์ดก็กำลังไปได้ดีกับเรื่องนี้เหมือนกัน ทั้งหมดคือเรื่องราวของจักรยานการเกิดขึ้นของมันเมื่อร้อยกว่าปีก่อน เปลี่ยนโลกไปอย่างไรครับ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็น จี ไทย ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ